รีวิวปั๊มบาดาล KAISER ไฟ สอง ระบบ ใช้ได้ทั้งไฟบ้านและไฟโซลาร์เซลล์
สังเกตตัวบนตัวบนเนี่ย ชุดที่เป็นโวลต์ห้าร้อยสามสิบเก้าโวลต์เนี่ยตัวนี้เป็นไฟมาจากโซลาร์เซลล์แต่ถ้าเมื่อไหร่ช่องที่สองคือช่องนี้ที่ขึ้นเลขศูนย์เนี่ยตัวนี้เป็นไฟของไฟ ไฟหลวงก็คือไฟบ้านนะฮะอันนี้คือความเร็วรอบของมอเตอร์ ที่มีกำลังขับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ครับ อาร์ พี เอ็ม นะฮะ น้ำที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยพอมีแดดหน่อยเนี่ย ความเร็วรอบก็จะเพิ่ม ความเร็วรอบจะเพิ่มสังเกตเห็นว่าแรงดันน้ำเนี่ยพุ่งแรง ดูที่ความเร็วรอบอีกครั้งหนึ่งตอนนี้มาที่ สองพันเก้าร้อย แล้วนะครับถือว่าใช้ได้แดดดี ความเร็วรอบเนี่ยแดดเยอะๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน รอบ สามพัน กว่าๆถึง สี่พัน รอบนะครับ เนี่ยถือว่าแรงไหมน้ำเริ่มแรงนะครับดูจากเมื่อกี้เนี่ยตอนนี้แรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย อ่าโอเค